โอวาทธรรม หลวงพ่อสุชาติ อภิชาโต ต่อให้รักกันขนาดไหน พอไม่หายใจแล้ว ก็ไม่เอาแล้ว เคยนอนด้วยกันเมื่อคืนนี้ พอวันนี้ตาย คืนนี้ไม่ได้นอนด้วยกันแล้ว เวลาเราคิดถึงแฟน ให้คิดถึงเวลาที่เขากลายเป็นผี ถ้าเราเห็นว่าคู่นอนของเรานี้เป็นเหมือนผีอย่างนี้ เป็นเหมือนคนตาย เพียงแต่รอเวลาหยุดหายใจเท่านั้นเอง พอหยุดหายใจเมื่อไหร่ ก็กลายเป็นผีขึ้นมาทันที ก็จะไม่มีความอยากจะร่วมหลับนอนกับเขา ต่อให้รักกันขนาดไหน พอไม่หายใจแล้วก็ไม่เอาแล้ว เคยนอนด้วยกันเมื่อคืนนี้ พอวันนี้ตาย คืนนี้ไม่นอนด้วยกันแล้ว ให้คิดถึงผี เวลาเราคิดถึงแฟน ให้คิดถึงเวลาที่เขากลายเป็นผี เวลาเขากลายเป็นผีแล้ว เราก็ไม่อยากจะได้เขาแล้ว ไม่อยากจะนอนกับเขาแล้ว นอนคนเดียวดีกว่า นี่คือวิธีแก้กามารมณ์ โอวาทธรรม พระอาจารย์โสภา สมโน เร่งภาวนาเข้า ถ้าไม่ภาวนา ยังไงก็ตายทิ้งเปล่าๆนะพวกเรา เดี๋ยวก็ตายทิ้งกันหมดแล้วนี่ คนใหม่มาเกิดมา ก็มาทำหน้าที่ต่อ พวกนั้นก็ต้องไปทุกข์ต่ออีก ไม่มีธรรมเป็นตัวเบรก ไม่มีธรรมเป็นตัวถ่วงไว้ มันหมดจริงๆนะ ศาสนาของพระพุทธเจ้า ไม่ใช่ธรรมดาหนา กิเลสมันผูกมัดไม่ให้เราออกง่ายๆ กว่าจะได้รู้ได้เห็น เข้าใจนี้ยากหนา เข้าใจแล้ว กว่าจะได้ปฏิบัติ มันก็ยากอีก อุปสรรคมันเยอะ ให้รีบเร่งภาวนา อัตภาพนี้ให้ตัวกิเลส ใช้ไปวันๆก็หมดไปหมดไป สุดท้ายมาก็ไม่เหลือหลอ ตายที่เปล่าๆนะทีนี้ ตายไปก็ไม่มีที่พึ่งแหละทีนี้ เพราะไม่สร้างที่พึ่งให้กับเจ้าของ มองให้เห็นทาง ทางถือว่าอวิชชาความไม่รู้ ไม่รู้คติเจ้าของ จะไปยังไง จะอยู่ยังไง รู้แต่ว่ามาอยู่กับโลก รู้ตั้งแต่ว่าอยู่เชียงใหม่เท่านั้นแหละ ไม่มีเชียงใหม่หรอกที่พักเฉยๆ เดี๋ยวก็ต้องไปเรื่อยๆ ชาตินี้เรามาอยู่กับโลกมนุษย์ ชาติต่อไปอาจจะไปอยู่ในโลกเปรต โลกอสุรกาย โลกนรกอย่างนี้ เทวโลกอีก เพราะสร้างบุญไว้ อย่าพากันประมาท เอาธรรมไว้เคราะห์ เอาธรรมไว้เตือนเจ้าของอยู่ตลอด มันไม่หลง โอวาทธรรม หลวงปู่ปรีดา จันทกโร ขอให้ใส่บาตรให้โยมพ่อแม่ก่อน จึงใส่ให้พระ บุญจะไม่มีทางเกิดขึ้น หากเราปล่อยบุพการีให้หิวโหย แต่ไปเลี้ยงดูคนอื่น ให้อิ่มหนำสำราญ บุญนี้ทำได้ง่าย ที่สุดไม่ได้มีพิธีรีตอง ไม่ต้องสวดมนต์คาถา ทำได้เลย และทำได้ทุกวัน ใครที่ไม่ได้อยู่กับพ่อแม่ ก็เลี้ยงด้วยอาหารใจ ให้ความรัก ความคิดถึง ให้ความอบอุ่นผูกพัน ผู้ปฏิบัติได้เช่นนี้ บุญอย่างอื่นไม่ต้องพูดถึง ทำยังไงก็ขึ้น ทำอะไรก็สำเร็จได้แน่นอน โอวาทธรรม หลวงปู่ทองอิน กตปุญโญ อิ่มบุญอิ่มใจมีความสุข ไม่เหมือนอิ่มข้าวน้ำโภชนาอาหาร ความสุขของร่างกายแป๊บเดียวก็หิวแล้ว แต่อิ่มบุญอิ่มใจไม่เหือดหายไปไหน อิ่มได้ตลอดกาลตลอดเวลา จนกระทั่งเสียชีวิต แล้วก็ยังอิ่มอยู่นะ นี่ล่ะ เรื่องศีลเรื่องธรรม เป็นของสำคัญมาก โอวาทธรรมหลวงปู่ใหม่ อินทศิริ ทุกครั้งที่เราว่าคนอื่นเลว คนอื่นไม่ดี ก็เท่ากับเราประจานความมืดดำในใจตัวเอง เห็นสิ่งไม่ดีของใคร จงเตือนตนเองว่า อย่าทำ โอวาทธรรมหลวงตาสมหมาย อัตตมโน การกระทำทางกาย ทางวาจา ทางใจ ก็ให้ทำใจเป็นกลางๆ วางอุเบกขา อย่าไปอิจฉาเขา ไม่ว่าทางกายทางวาจาและทางใจ ให้ช่วยเหลือเอื้อเฟื้อต่อกัน ให้มีน้ำจิตน้ำใจต่อสัตว์โลก หรือมนุษย์เรา คนเราถ้ามีเมตตาธรรมต่อกันแล้ว ก็จะสุขในจิตในใจนี้ โอวาทธรรมหลวงปู่ไพบูลย์ สุมังคโล คนเรามันเคยผูกพันกันมา เคยช่วยเหลือเกื้อกูลกันมา จึงได้มาพบกัน เกื้อกูลกันอีก ถ้าไม่เคยผูกพันกันมาก่อน ก็ไม่มีทางที่จะมาพบกันได้ แต่ถ้าเคยผูกพันกันมา ต่อให้อยู่ห่างกันไกลแสนไกล ก็ต้องได้พบกันแน่นอน โอวาทธรรมสมเด็จพระพุทธจารย์โต พรหมรังสี จงเตือนใจไว้เสมอว่า ถ้าประสงค์ความสุข ความเจริญ โภคทรัพย์ จงหมั่นสร้างบุญสร้างกุศลไว้อย่างสม่ำเสมอ มากบ้างน้อยบ้าง ตามกำลังศรัทธา ฉะนั้นด้วยความไม่ประมาท จงระลึกไว้ว่า ถ้าตนเองไม่สะสมไว้แล้ว ใครที่ไหนจะช่วยเจ้าได้ เจ้ามีอะไรเป็นต้นทุนเดินทาง โอวาทธรรมหลวงพ่อสุชาติอภิชาโต ความสงบจะให้ความสุขกับใจที่เรียกว่า เหนือกว่าความสุขทั้งปวง ไม่มีความสุขใดในโลกนี้ ที่จะเหมือนกับความสุขที่ได้จากความสงบ นัตถิสันติปรังสุขขัง นี่คือเป้าหมายของเราในการทำบุญทำทาน รักษาศีลห้า โอวาทธรรม หลวงพ่อตัน ธิระจิตโต ถามว่าการสร้างถาวรวัตถุ ถ้าลูกศิษย์ได้สร้าง แม้ไม่ได้มรรคผลในชาตินี้ ก็จะเป็นพื้นฐาน ปัจจัยนำร่องไปใช้ไหมครับ หลวงพ่อท่านเมตตาตอบว่า เป็นเสบียงเป็นทานบารมี สละความโลภ ความตระหนี่ถี่เหนียวออกจากใจเรา เป็นเสบียง ทีนี้การเดินทางในปัจจุบันเรายังมีอัตภาพร่างกาย มีธาตุขันธ์ เราก็ใช้เสบียง ต้องใช้ทรัพย์ในการใช้จ่ายเดินทางไปแต่ละแห่ง จิตวิญญาณก็เหมือนกัน จิตวิญญาณเป็นนักท่องเที่ยว จะเดินทางไปภพน้อยภพใหญ่ ถ้ายังมีการเวียนว่ายตายเกิด ในวัฏสงสาร บุญกุศลที่เราทำไว้ คือเสบียงทานบารมี ที่เราเสียสละนี้ คือเสบียงเลยล่ะ ฉะนั้นคนเกิดมาทำไมบางคนอยู่ในเพศฐานะของกษัตริย์ เศรษฐี หรือคนยากจน คนพิการ ทำไมแตกต่างกัน เพราะทำบุญทำกรรมมาไม่เหมือนกัน อาศัยอานิสงส์ผลของทานบารมี ผลของบุญที่ได้ทำไว้นี้ ให้คนเราที่เกิดมาดีบ้าง หยาบบ้าง รวยบ้าง จนบ้าง แตกต่างกันเพราะบุญกุศลทำมาไม่เหมือนกัน แต่พอเราเกิดมาแล้ว ถ้าเรามีสติปัญญา ไม่ประมาท เราก็สร้างบุญต่อ ทานบารมีถ้าพูดถึงสร้างนะ เราอย่าคิดว่ามันพอนะ มันต้องสร้างถึงชาติสุดท้าย ทำไปเรื่อยๆ มีโอกาสทำไปตามเวลาที่เหมาะสม แต่ไม่ใช่ว่าเราเกิดมามีทรัพย์เท่าไหร่ ทำหมด ถ้าทำหมดอย่างนั้น นี่หมายถึงจะออกบรรพชาอุปสมบทแล้ว ออกแสวงหาโมกขธรรมแล้ว แต่ถ้ายังไม่พร้อมอยู่ในเพศของฆราวาสนี่ ทำตามกำลัง อย่างพระพุทธเจ้านี่ ท่านให้แบ่งทรัพย์ที่หามาได้นี่ ส่วนหนึ่งไว้ใช้จ่ายในชีวิตประจำวัน ส่วนหนึ่งฝากไว้ในธนาคาร ยามจำเป็นเจ็บไข้ได้ป่วย ได้เบิกมาใช้จ่ายส่วนหนึ่งทางสังคม ใช้ตำน้ำพริกละลายแม่น้ำ ตามงานเพื่อนฝูงสังคม เอาไว้ช่วยเหลือเกื้อกูลกันอนุเคราะห์กัน บางทีเสียปัจจัยไปเฉยๆ เสียทรัพย์สมบัติไปเฉยๆ อีกส่วนหนึ่ง ฝังไว้ใต้ดินเป็นอริยทรัพย์ ภายใน ทำบุญในพระพุทธศาสนานี่ ท่านก็แบ่งทรัพย์ ไม่ใช่ว่ามีทรัพย์เท่าไหร่ก็ทำหมดนะ มันจะอยู่อย่างไร อันนั้นเป็นเสบียงที่ติดตามไป บางคนคิดว่า เราเกิดมามีความทุกข์ยากลำบากแล้วนี่ เราหาเช้ากินค่ำยากลำบากแล้ว ก็ไม่ทำบุญต่อ มันก็ไม่ได้ เพราะเราทำบุญมาน้อย ถ้าไม่ทำบุญต่อ มันก็ไม่มีบุญต่อไป ยิ่งบางคนมีน้อยก็ทำน้อย ข้าวทัพพีหนึ่งก็ได้บุญ กับข้าวสักอย่างหนึ่งก็ได้บุญ มีน้อยทำน้อยก็ไม่เป็นไร ไม่ต้องอายทำความดีนี่ แต่บางคนนี้คิดว่า ฉันยังไม่ค่อยมี พอรวยก่อนค่อยทำแล้วกัน ระยะเวลาระหว่างนี้ ไปจนถึงเราจะตั้งฐานะได้ 5 ปี 10 ปี เกิดตายก่อนยังไม่ได้ทำ มันรอไม่ได้ บางคนก็มีศรัทธาอยากจะทำนะ ตั้งใจจะทำนะ แต่พอการเวลาผ่านไปอีกอาทิตย์หนึ่ง เกิดเปลี่ยนใจ ไม่อยากจะทำแล้ว นี่พระพุทธเจ้าบอก ถ้ามีจิตเป็นบุญเป็นกุศล อยากทำบุญให้รีบทำ เพราะถ้าไม่รีบทำ กิเลสจะมา ความหวงความตระหนี่ จะไม่อยากทำแล้ว มันเปลี่ยน ลองสังเกตดูบางคนคิดว่า จะทำบุญนะ ก็ยังไม่ทำสักที ยังไม่มีโอกาสจะทำ คอยไปคอยมาไม่ทำแล้ว คือกิเลสเข้ามาแย่ เพราะฉะนั้น ทานบารมีสำคัญ เราคิดว่าพอ แต่ไม่พอ อย่างเราเป็นพระนะ เราสละมาแล้วนี่ เราไม่แสวงหาทรัพย์ภายนอกแล้ว ขนาดเราเป็นพระนะ มีอะไรที่สงเคราะห์เจือจานได้ ก็ของที่มันเหลือของสงฆ์จากแจกหมู่คณะ ก็เอาไปทำทาน แต่เราไม่ปรารถนาอะไรนะ แต่บางทีหมู่คณะมา อย่างกฐิน หมู่คณะมาจากสาขานะ ที่อีสานขาดผ้า เราแจกเลย ของอย่างไหนขาด ไปดูที่ห้องคลังเลย มีอะไรเอาไป เพราะว่าเราเหลือใช้จากหมู่คณะเราแล้ว เราก็แจกให้เป็นประโยชน์ นี่ก็เป็นทานบารมีอย่างหนึ่ง แต่ว่าเราไม่ได้หวังอานิสงส์ แต่เราสงเคราะห์หมู่คณะไป หรือเขาจะไปแจกพวกชาวเขา มีของอะไร เขาก็มาเอา พวกพระนะ มันก็ต้องทำทุกคน โอวาทธรรมหลวงพ่อสมภพ โชติปัญโย เรื่องคนโง่ที่น่ารัก คนฉลาดน่าเป็นห่วง คนโง่แต่ขาดความดี ยังทำความเสียหายให้ชาติบ้านเมืองได้ ไม่เท่ากับคนฉลาด แต่ขาดความดี ฉลาดมากก็ทำความเสียหายต่อคนอื่นได้มากกว่า โอวาทธรรมหลวงพ่อไพศาลวิสาโล มีคนจำนวนไม่น้อยที่เข้าวัด และสนใจแต่พิธีกรรมหรือรูปแบบ เพราะคิดว่าถ้าทำตามพิธีกรรมหรือรูปแบบแล้ว จะประสบความสุขความเจริญ แต่ไม่ได้มุ่งขัดเกลาจิตใจของตนอย่างแท้จริง โอวาทธรรม หลวงพ่อสมภพ โชติปัญโย ขออวยพรสิริสวัสดิ์ พิพัฒนมงคล ความสงบเยือกเย็นแห่งจิตใจ และความผาสุกทุกประการ ขอจงบังเกิดมีแด่เหล่าญาติโยมพุทธบริษัท เพื่อนร่วมชาติร่วมสังคม เพื่อนร่วมทุกข์ ร่วมเกิดแก่เจ็บตาย ตลอดทั้งท่านสาธุชน ผู้ที่มีความสนใจใฝ่ในศีลในธรรมทั้งหลาย โดยทั่วกันทุกท่านทุกคน ณ โอกาสนี้ บุญกับกุศลเป็นของคู่กัน แต่มันไม่ใช่อันเดียวกัน ดีใจคือบุญ ใจดีคือกุศล โอวาทธรรมหลวงปู่คำแปลง ปุณณชิ อยู่ใสกระตาย อย่าไปคิดวิตกกังวลคักหลาย โรคอันนี้น่ะโควิด-19 มันเป็นนำกันทั่วโลก บ่ได้เป็นแต่เฮาผู้เดียว ทุกคนเผชิญชะตากรรมคือกัน อยู่ใสกระตาย มีแต่มัวคิดวิตกกังวลอยู่นั่นคักๆ จะเป็นประสาทตายกันอยู่นั่นแหละ โอวาทธรรมหลวงปู่ศิลา สุมังคโล คนที่ภาวนา แม้จะเพียงเล็กน้อยก็ยังดีกว่า คนที่ไม่รู้จักการภาวนา มามัวแต่จับจ้องดูถูก คนที่ตั้งใจปฏิบัติภาวนา คนพวกนี้มันอย่างโง่ ไม่เห็นว่าไฟกำลังเผาตัวเอง ทุกวันทุกวันมีแต่ใช้ชีวิตแบบประมาทมาก ชอบเที่ยวเล่น ดื่มกินสุรา ของผิดกฎหมายต่างๆ เรื่องไม่ดี ขึ้นชื่อว่า ชั่ว มันชอบทำกันนัก คนสมัยนี้ ไม่รู้จักละอาย เกรงกลัวต่อบาปกรรมเลยแม้แต่นิดเดียว เพราะมันยังไม่รู้ว่าบาปกรรมเป็นยังไง มัวแต่ใช้ชีวิตที่มีค่ายิ่งมาทำลายตัวเองลงทุกวัน ทำลายบุญกุศลเดิมที่บำเพ็ญมาให้หมดลงอย่างช้าๆ จนในที่สุด บุญเก่าที่เคยทำมาก็หมด เจ้ากรรมนายเวรทั้งภพอดีต และภพปัจจุบัน ก็รุมกลูกันเข้ามาทำร้ายคนพวกนี้ จนเจ็บป่วยล้มตาย ลูกหลานทั้งหลาย อย่าพากันทำบาปนะ สิ่งไหนไม่ดีผิดศีลธรรม ที่พระพุทธเจ้ากล่าวไว้ สิ่งนั้นแหละ คือบาปอกุศล มันจะพาเราชิบหายไหววอดไป หมดทั้งตัวตนนะ